แค่นั้นแหละ งงมาก ไอ้เหี้ยชี้คนเดียวเลย แม่ง เฉยล้มไม่พักกันเลยว่ะ อ่าไอเนี่ยถ้าทางหน้ามือนะโจ้เล่นลูกซองเลือกลูกซองมาก็ได้เดี๋ยว เลือกลูกซองมาก็ได้เดี๋ยว
เล่นไงเนี่ยไอ้เหี้ยตั้งไอ้วอลไว้เนี่ย อุ๊ย
เข้าหัว
เชี่ยอะไรเนี่ย ไปไป ไปไป
เข้าหัวโจ้เข้าหัว
ไปไป
เข้าหัวโจ้
ไปไป
เข้าหัวโจ้เข้าหัว
ไปไป เว้ย
เข้าหัวโจ้ไอ้โจ้เข้าหัวโจ้
ไปไป
โจ้เข้าหัวโจ้โจ้บอกจะหลุดโจ้
ไป ไปไปเจ็บ
ไอ้ไอ้เธอจะตายเธอจะตายเธอจะตายเธอเจ็บมาก เฮ้ย ว้าว
เจ็บ เจ็บเจ็บตัว
เออโจ้สวยสวยสวย
โอ้ยเจ็บ วู้วู้ เฮ้ยเจ็บทุกตัว
จะแตกหนึ่งโจ้จะแตกหนึ่ง
อ่าเซ็ตมือเซ็ตมือเซ็ตมือ
แมนแมน
วิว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 กูเจ็บกูเจ็บ
จะแตกจะแตกหนึ่งจะแตกหนึ่งโจ้จะแตกหนึ่งแตกสิบแตกสิบ
เออ
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าเบิ่มเบิ่ม เจ็บโจ้
ว้าว
โอ้โห โจ้ เฮีย
กูเก็บหมดกูบอกเลย ไอ้เหี้ยนี่เหลือ
First blood.
ตามนั้น
เจ้ย
เอ๊ะ
โจ้เอ้ยโจ้ดีๆหน่อยโจ้ดีๆหน่อยโจ้โจ้โจ้
โอ้
เจ้ยอย่าโยนเนี่ยอย่าโยนเนี่ย
กูลืมไปว่ามันศูนย์บาทโอ้
อย่าโยนเนี่ยโจ้อย่าโยนเนี่ย
น้อยเลย โยนก็เชี่ยละ
พวกต้องปรับปุ่มใหม่แล้วว่าไอ้เหี้ย ต้องปรับปุ่มใหม่แล้วว่า
เมื่อกี้มันซื้อสองกระบอกเมื่อกี้กูเล่นกระบอกเดียวไงเลยมันแบบไม่สุดเท่าไหร่
มันไม่ได้ตึงหรอกเนาะ
เสียงพี่ครูซในไลฟ์พี่โจ้อย่างดังห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เออพวกกระจอก
ไม่ได้ตึงหรอก
โดนกูบอกเลยโอ้โหหัวแตก
ไม่ได้ตึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่ดุ้งไอ้เหี้ยนี่ดุ้งบอกเลย
นี่ไงดุ้งไปเด
ไอ้เหี้ยอะไร
ดุ้งไปเด ดุ้งไปเด
เลี้ยนเหรอ
ไอ้เหี้ยชี้ นี่เหรอเลื้อหน่อยไอ้เหี้ยชี้เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่โคตรเจ็บ
เฮ้ย
เจ็บมากไม่ตาย เฮ้ยดิ เฮ้ย
ตายเหรอตายที่อะไร ตายที่อะไรบัดซบ นี่ไงตาย
ไอ้พวกชั้นต่ำไอ้ไอ้พวกชั้นต่ำไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวไม่ไหวกับเรา
นี่ไง
ครับประมาณประมาณโอเค
เอ้ยมึงมาช่วยกูดิ
เออ
เหี้ยเจ็บมากเหี้ยหัวจะหัวจะตายอ่ะ
เออ
เจ็บแม่จะเหี้ย
ครับ
จะตายเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย กูตายไวจังอ่ะ
ไอ้โจ้มึงอย่าโยนเลย
อ๋อกูไม่มีเกาะกูไม่มีเกาะ แม่ มันไม่มีปืนอื่นที่เล่นหรอกตอนนี้สัตว์เอ้ย
ปึ๊บ
พอเลิกหนักอะไรไม่รู้ มันไม่ได้ตึงเชื่ออะไรหรอกถ้ากูไม่ได้ไปเก็บของไอ้เหี้ยนั่นบอกเลย
อืม
First blood.
มา
Double kill.
ไม่กูไม่ได้มองรอบๆร้อยแล้วมากูมองรอบๆร้อยแล้วจะรู้เลยอ่ะ
<laughs> ดิมันโดนแน่ไอ้โจ้ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้โจ้อย่าโยนได้ไหมโจ้ไอ้เหี้ย
มันไม่ได้ ไม่ได้โยนมันมันไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรหรอกมันฟุกไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
เออไอ้เหี้ยไม่ได้เก่งเหี้ยหรอกสัตว์
ดู
เหี้ย
วัดสุด
โดนกูแน่สัตว์ ไม่ได้ตึงอะไรหรอก
กูก่อไว้เยอะก่อนไอ้เหี้ยก่อกูหายไวไว
มันไม่ได้ตึงอะไรหรอกไอ้เหี้ย
ไม่หาไม่นะ
อ่อนให้เราเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
โอ้
เข้าหัวเก็ตไอ้เจ้าเจ้าเข้าหัวเจ้า
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ย
อุ้ยเต็มหัวแดงจ๋าแดงจ๋าบอกเลย
เบิ้ม เก็บก่อนกู ครับ เบิ้ม
เฮ้ยเธอเจ็บ
น้องหนึ่งนะน้องน้องหนึ่งอะ
อู้ เบื่อว่ะกอดแตกไว้ไอ้
ครับ ครับเฮ้ย มาเด้
อู้ ว่าไม่ใช่แล้วเฮียเอ้ย
มาได้นม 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 มาได้นมเบิ้ม เบิ้ม มาได้นม มาได้นม
เมื่อกี้กูยิงเต็มหัวไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ยเอามันดิฮะไม่มีชุบนะไม่มีชุบนะ
ครับ มันไม่ไหวกูไม่ไหวกูหรอก นี่ไงล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่กูหัวแตก เจ็บแล้วเจ็บแล้วเลือดเหลือสิบ
มาเด้
โอ้โห
เฮ้ย
มาดิ
มาเด้มาเด้ มาเด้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  เฮ้ย
ไม่ตายไปหมด
มาเด้ มาเด้ ไอ้เหี้ยนั่นก็คานแม่งไม่ตายสักที
Double kill.
เฮ้ย เว้ยไม่กูอยากรู้ความแตกโคตรไว ที่เราใช้แบบ ยิงแบบคมมาก แล้วมึงแอคทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แอคเคียไม่ได้แอคนะ
ฮะ
แอคเคียอะไร ไม่มีนะ
มันยิงกูแป๊บเดียวตายแล้วกูยิงมันกว่าจะตายกูยิงแบบแดงแบบแดงอลามเลยมองรอบๆร้อยกูอะ
ยังยังไม่ได้แอคอะไรเลยนะกูอะ
เนี่ยโดนหัว เนี่ยโอ้โหเจ็บมันน่ะกูบอกเลย
เจ็บมากโจเจ็บมาก มีใครจะแกล้งนักเขาแกล้งนักเลงกับผมไหมมาเดี๋ยวใครจะเข้าแกล้งนักเลงกับผมไหม มีใครจะเข้าแกล้งนักเลงกับผมไหมอ่ะ
ว้าว
ใครจะเข้าแกล้งนักเลงกับผมไหม ยังรับคนเข้ายังรับคนเข้าอยู่นะแก๊งนักเลงผมอ่ะ แก๊งนักเลงผมยังเข้ารับคนเข้าอยู่นะโจ
มึงพูดเหี้ยอะไร
<laughs> มีใครจะเข้าแก๊งนักเลงผมไหมไอ้เหี้ยจีเจ็บมากลุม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 โจลุมอัดตัวแม่งเลยตัวแม่งเลยลุมแม่งเลยเอา
ไอ้เหี้ยจี๊ดเจ็บไอ้เหี้ย
<laughs> เอาไปก่อนเฮ้ยลุมลุมไปตัวนี้ลุมไปตัวนี้โจ้ลุมไปตัวนี้
เว้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโจ
โอ้
โอ้โห
โห
มีใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหม แก๊งนักเลงอ่ะ ยังรับ
เบื่อว่ะเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยเลือดพัน กูท้อว่ะไอ้เหี้ยยิงกว่าจะตายกูยิงใครยังไม่ตายเลย
มีใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหม
เอาไหม
หมายไว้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  ชิวเว้ยมันไม่ได้ตึงอะไรเลยเว้ย ฟังฟังฟังกูไว้โจ้
โอ้ย อุ้ยกูบอกเลยเจ็บตัวนี้เจ็บ
ไอ้เหี้ยโจ้
ทำไม ไอ้กูแตกไวจังอ่ะ แม่นี้จริงๆเลยกูแตกไวเกิน
มาเด้
ไอ้เซ็ต กูงงมากกูแตกโคตรไว โอ้จบจบจบ
ใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหม
มันทำไมเขาถึกกันยังวะไอ้เหี้ย
ต้องวิ่งเก็บยาไว้ด้วย วิ่งเก็บยาเรื่อยๆเห็นปะ
กูวิ่งเก็บอยู่เมื่อกี้นะ
ใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหม นี่ใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหมแก๊งนักเลงโอ้ ใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหมอ่ะ แก๊งนักเลงอ่ะแก๊งนักเลง้กับผมไหมเข้าไหม
แม่งเอ ย
ใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหมอ่ะ
ไอ้พวกเหี้ยนี่เล่นอะไร
เฮ้ยห้องจบห้องจบห้องจบแล้วห้องจบแล้ว
ไอ้เหี้ย
ฮ่าเอ้ย เบื่อมาก เบื่อไอ้โจ้มากแค่นั้นแหละ เบื่อไอ้โจ้มากไก่มาก
มันมันมันบอกมึงอะว่ามึงไก่มากไอ้โจ
ไอ้โจ้เบื่อไอ้โจ้มากไอ้โจ้แม่งอ่อนมากเลยเฮีย
ใช่ปะ
เออ นั่นแหละ
พูดปะ
มีใครจะเข้าแก๊งนักเลงกับผมไหมแค่นั้นแหละ
มึงพูดดิ จอกไอ้นักเรียนกระจอก
เฮีย
<laughs> มันยังเล่นกันอยู่เลยไอ้เหี้ยออกมา
แต่งตัวใส่พีที่คือมันตรงนี้ไหนอยากได้ชุดประจำ
มันไม่ออก
อยากเล่นเกมกับพี่จะงง
ไอดอล ถ้าชุดฟรีถ้าถ้าเอาแบบตึงๆจริงๆที่ผมแต่งมาก่อนก็
เซ็ต เซ็ตหมื่นเจอเซ็ตห้าสิบศพไอ้เหี้ย
อันนี้อย่าไปบอกใครนะถ้าผมแต่งให้ดูอะคือแบบมันเป็นแบบ
กระจอกจัดเลย
ชุดที่ผมแบบ ตึงสุดๆเวอร์มากแค่นั้นแหละ ผมไม่อยากพูดเยอะในงานประเด็นอะ
สนใจเข้าแก๊งนักเลงพี่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ได้เองสนใจเข้าแก๊งนักเลงใช่ไหม แล้ว เองเอง เองสละชีวิตไหวไหมล่ะแค่นั้นแหละ เองจะเข้าแก๊งนักเลงพี่อะ นะเองสละชีวิตเพื่อชาติไหวปะล่ะ ถามแค่นั้นแหละ ถ้าเองไหวก็ได้แค่นั้นแหละไปเข้าแก๊งนักเลงอะ แต่แก๊งผมนี่ไม่ใช่แก๊งเด็กน้อยนะแก๊งผมอะ แค่นั้นแหละ